สวัสดีครับผมพันธุ์สบุญอีสานบ้านเกิดคุณภูวัวครับผม เมื่อนี้ก็มาเห็ดหาเห็ดคือเก่าแหละครับนี่แต่ว่ามากับมาพ่อแหละครับเห็ดนี่ เอาไปไม่ห้องก่อนนี่ กระต่ายน้อยหอยศอก เอาเลยแหละครับนี่พอดีเห็นเห็ดนี่ครับนี่ เห็ดแดงเนี่ยครับดอกงามๆครับนี่ ครับ เห็ดแดงครับ
โอ้มันแดงขึ้น
เห็ดเขาเอิ้นเห็ดอันนี้เขาเอิ้นเห็ดเห็ดน้ำหมากไงนี่เนาะ เห็ดน้ำหมากไงครับพี่น้องอย่างนี้ โอ้ดอกนี้อยากนั่นแหละเท่าแน่แล้วครับแต่ว่าก็เอาไว้เห็ดเสื้อพอดี ครับพี่น้อง
แดงครึ่ง
พี่น้อง
เดียวยังอยู่แต่เป็นยาข้าวมา
นี่พี่น้อง
เอา
นี่ครับดอกนี้งามอยู่ครับนี่
อะไรเนี่ย
ครับ เดี๋ยวนะ นี่นี่พี่น้อง มันมันมันอยู่แต่ฝั่งห้องนะครับ ครับนี่เห็ดเพิ่ง นี่พี่น้องนี่โอ้เห็ดเพิ่งเนี่ยนะครับ
ดอกไม้
นี่พี่น้องนี่ เอากระต้านี่ก็ยัง จบแต่สีร่มไปพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ ก็ได้เป็นจีอยู่ครับนี่
อืม
นี่พี่น้องนี่มาดูนี่ นี่ ไปหาไปนะครับ เพื่อจะพอได้แกนกว่าเดี๋ยวเบื้องมือนี่ฮะ พี่น้องนี่ อุ้ยนี่พี่น้องนี่นี่ เห็ดเพิ่งนี่ครับนี่ เพิ่งดอกงามๆครับกำลังสิออกเลยครับนี่ อืมพี่น้องนี่ครับเห็ดแดงครับนี่ เห็ดน้ำหมากครับ พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ครับนี่ นี่เวทเสื้อครับพี่น้องนี่ เสื้อมันนี่ เถ่าแล้ว เอาว่ามันจูมมันโบแมนตัวนี้ โอ้พี่ครับพี่จูมมันพี่ครับ กำลังสิออกครับพี่น้องนี่ จุ่มน้อยๆอยู่นี่เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนี่นะครับ เกาน้อยพ้นนี่ครับ น้องนี่โอ้พอให้แดงอยู่แล้วครับ เห็ดอย่างน้อนี่เนาะนี่ครับนี่เนาะ อ๋อเห็ดอันนี้บ่เคยเอาก็เลยบ่กล้าเอาครับป้าไปนี่แหละครับ พี่น้องนี่เห็ดมีแต่เห็ดแดงละออกครับเดี๋ยวนี้ฮะ เห็ดแดงเห็ดเขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากนะครับนี่ นี่พี่น้องข้ออยู่แล้วสองดอกนี่ครับนี่ สองดอกโอ้ย ยามมันอึดนะครับเดี๋ยวนี้ฮะ มารอบางเห็ดละโงกก็บ่ออกอยู่ครับนี่ พี่น้องนี่ เอาได้บ่เนี่ยโอ้มันจากเถ่าแล้วนี่ เกิดสองดอก เอาเห็ดเสื้อซะนี่ ยางมัดนั่นพ่ออีกดอกนึงเลยพี่น้องนี่ ดอกนุ่มๆอยู่นี่ครับนี่ โอ้พี่น้อง มื้อนี้มาเห็ดกัน ได้วางแจงน้อยหนึงนี่แหละครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อันได้ก็ได้นะครับได้ประมาณแจงน้อยหนึงนี่แหละเห็ดเห็ดเห็ดแดงเห็ดน้ำมันเห็ดกอนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ซิมิสกอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อีสานบ้านเกิดคนผู้ว่าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งก็ขอขอบคุณก็สวัสดีครับผม